ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin อีกแล้วนะคะ วันนี้ Wariphin มีเมนูมานำเสนอก็คือ ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงนะคะ คือเคล็ดลับในการทอดปลาดุกให้มันกรอบแล้วฟู คือมันกรอบจนกินได้ถึงกระดูกเลยนะคะ สูตรนี้ก็คือว่าตอนที่ เราได้ปลาดุกมาแล้วเราก็ไปล้างด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าสักหลายๆรอบให้สะอาดแล้วพักสะเด็ดน้ำไว้ในตะแกรงให้น้ำมันไหลออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะน้ำมัน ตอนที่เราตั้งกระทะน้ำมันให้ใส่เกลือไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ การใส่เกลือจะทำให้ปลาดุกที่เราทอด มีความกรอบแล้วฟู แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเราตอนที่เราทอดเราใส่น้ำมันไปแล้ว ตอนที่เราเอาผัดพริกแกง ให้เพื่อนๆใส่ ผงชูรสกับน้ำตาล ไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่รสดี คือรสดีกับผงชูรสคือตัวเดียวกัน แต่ว่ารสดีเขาจะมีความเค็มเพิ่มมา เพราะถ้าเราใส่รสดีอาจจะทำให้ผัด ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงของเรายิ่งมีความเค็มไปด้วย เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้ใส่แค่น้ำตาลกับผงชูรส แล้วก็ ซอสฝาเขียวสักเล็กน้อยพอแล้วเราก็ชิมดู คือให้มันหวานมาก่อนแล้วค่อยใส่ปลาดุกไปผัด เพราะว่าปลาดุกที่เราทอดมันมีความเค็มอยู่ในเนื้อปลาอยู่แล้ว ถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูนะคะ เขาจะมีความเค็มที่พอดีอยู่แล้ว แล้วสูตรนี้ Wariphin ใส่น้ำมะขามเปียกไปเล็กน้อย ก็คือแม่ทำอย่างนี้มา แล้ว Wariphin ชอบกิน แล้วทำให้เด็กๆกิน คือไอ้ตัวเนี้ยเขาจะมีน้ำมันเยอะ Wariphin ไม่ค่อยทำกินบ่อย จะทำเฉพาะช่วงงานวันเกิดอะไรพวกเนี้ย ที่มีงานเลี้ยง Wariphin ก็จะทำให้กินแล้ว ทุกคนที่มากินก็ชอบ แล้วตอนท้ายคลิป Wariphin ก็ได้เจียวหอมแดงใส่ลงไปราดหน้าเพื่อความหอมอีกครั้งหนึ่ง คือจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ คือจะบอกว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็น มันมีตั้งแต่การสอนการทอดปลา การเจียวหอม แล้วให้รู้ว่าระหว่างรสดีกับผงชูรสคือมันก็คือตัวเดียวกันแต่ว่ารสดีเขาจะมีความเค็มเพิ่มมาด้วย เราก็เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าใส่ผงรสดีก็อาจจะใส่แค่ครึ่งช้อนชา แต่อันนี้ใส่ผงชูรสก็ใส่ไปได้1ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ถ้าชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Cooking by Wariphin เป็นกำลังใจให้ Wariphin ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทอดกรอบนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือปลาดุก อันนี้คือปลาดุก1กิโลนะคะ เราเอาไปขยำกับเกลือล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็พักสะเด็ดน้ำเอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเลยนะคะ เวลาทอดมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมหอมแดงพริกชี้ฟ้า อันนี้คือพริกไทยสดนะคะ แล้วก็เครื่องแกง อันนี้เครื่องพริกแดงถุงละ5บาท เราจะใช้2ถุงนะคะ เพราะว่าปลาเรา1กิโล แล้วก็มีกระชายซอยค่ะ กระชายนี่คือกระชายนะคะ ซอย เป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็จะมี ใบกะเพรา ใบกะเพรานี้เราจะเอาไปทอดแล้วเอามาผัดกับ ปลาทอดกรอบของเราก็ได้ แต่ Wariphin จะใส่สดๆเลยนะคะ เราไม่ต้องการ ไขมันหรือแคลอรี่ที่เยอะเกินไปค่ะ ก็คือ Wariphin ต้องการกลิ่นหอมจากใบกะเพราในผัดเผ็ดปลาดุกกรอบของเรานะคะ อันนี้ก็คือใบมะกรูด2ใบนี้ Wariphin จะซอยไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็มีที่มันฉีก อย่างเงี้ยค่ะ จะเอาไปผัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำมันที่เราทอดไก่เมื่อวันก่อนนะคะ ทอดครั้งที่2ยังใช้ได้อยู่ค่ะ น้ำมันที่เราทอดเสร็จเราสามารถไปกรองเศษต่างๆออกจากน้ำมันเราได้นะคะ มันก็จะใช้รอบ2ได้ค่ะ เทคนิคการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะ เราจะใส่เกลือไป1ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราจะรอให้น้ำมันเดือดจัดๆเลยนะคะ เพื่อปลาดุกของเราจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนเราใส่ปลาลงไปทอดเลยนะคะ ร้อนแล้วค่ะ ใส่ปลาลงไปทอดทั้งหมดเลยค่ะ เราจะทอดไปฝั่งหนึ่งให้มันสุกก่อนแล้วค่อยพลิกกลับนะคะ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งทำอะไรค่ะ เดี๋ยวมารอดูอีกสักครู่นะคะ มารอดู รอให้แห้งฝั่งหนึ่งก่อนค่อยพลิกกลับ ขยับเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะติดกระทะค่ะ รอให้ปลาดุกแข็งนิดนึงจะพลิกแล้ว อันนี้ โอเค อันนี้น่าจะพลิกได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะสวยมากเลยค่ะ พลิกเลยค่ะ พลิกปลาดุกเราเลยนะคะ ระวังกระเด็นนิดนึงค่ะ โอเค กลัวกระเด็น นะเราก็จะได้ปลาดุกทอดกรอบที่สวยงามค่ะ การใส่เกลือจะทำให้ ปลาดุกของเราทอด ไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็ได้สีสันที่สวยงาม อันนี้ก็รอให้อีกข้างหนึ่งสุกสักครู่ก็ได้ที่แล้วค่ะ ปลาดุกของเราที่ทอดก็ กรอบได้ที่แล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะตักมาพัก สะเด็ดน้ำมันนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ ปลาดุกทอดกรอบสีสันสวยงามค่ะเดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วเราจะแกะเป็นชิ้นๆค่ะเราไปผัดเครื่องแกงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปผัด เปิดแก๊สเลยค่ะน้ำมันลงไปเลยค่ะ จะใช้น้ำมันเยอะนิดหนึ่งนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแรงค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายสัก4ช้อนชานะคะเพราะว่า ปลาดุกทอดกรอบเราต้องการความหวานนำค่ะ ใส่ไป4ช้อนชานะคะ แล้วก็ ผงชูรสสัก1ช้อนชาค่ะถ้าเราใส่ผงรสดีมันจะเพิ่มความเค็มเกินไปเพราะตอนที่เราทอดปลาเราใส่เกลือลงไปทอดแล้วใส่ผงชูรสไปค่ะ ใส่ซอส ฝาเขียวเล็กน้อยนะคะเพื่อความหอมค่ะ ใส่พริกไทยสดลงไปค่ะ กระชายซอยลงไปค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็กะเพราค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ แค่นี้พอค่ะ เพิ่มความแซ่บให้กับผัดเผ็ดปลาดุกกรอบของเราค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะ ชิมรสดูนะคะ รสชาติพอดีเลยค่ะ ให้หวานนำอย่าให้เค็มนำนะคะ เพราะว่าปลาดุกของเรามีรสเค็มอยู่แล้ว เอาให้หวานนำค่ะ หอม รอให้เดือดสักนิดค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย หอมกะเพรา หอมใบมะกรูด เครื่องเทศล้วนๆ รอให้ไอ้พริกไทยสดสุกนิดหนึ่งก่อนนะคะ โอเค เมื่อได้ที่แล้วใส่ปลาดุกของเราลงไปเลยค่ะ แค่นี้เอง ผัดให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ซอสของเรา พริกแกงของเราเคลือบปลาดุกค่ะ แค่นี้เอง หอมน่าทานมากเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆค่ะ ให้เครื่องแกงมันเคลือบปลาดุกให้ทั่วๆเลยค่ะ นะคะ เราก็จะได้ปลาดุกที่สวยงามค่ะ แค่นี้เอง ปิดแก๊สเลยนะคะ เรามาจัดเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ปลาดุกร้อนๆ หอมหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงาม โรยลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะพริกชี้ฟ้าซอยนะคะ จัดแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ปลาดุกทอดกรอบผัดเครื่องแกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ ตอนนี้เราเอาหอมแดงมาเจียวเพื่อโรยหน้านะคะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ เราจะเอาไปโรยหน้าเพื่อความหอม ของผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบของเรานะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการทำปลาดุกทอดกรอบเพิ่มความอร่อย เด็กๆชอบกินค่ะ โอเค ทอดให้เหลืองเลยนะคะ แต่ดูด้วยนะคะ อย่าให้เหลืองมาก เพราะว่าเมื่อเราพักแล้วเขาก็ยัง ร้อนเขาก็ยัง เพิ่มความเหลืองได้อีกนะคะ ประมาณนี้พอมั้งคะ จะได้สีสวยๆค่ะ เจียวหอมเจียวหอมเลยค่ะ โอเค ปิดแก๊สเลยค่ะ ยกมาเท สะเด็ดน้ำมันค่ะ เอามาเพิ่มความหอมให้กับ ปลาดุก ผัดพริกแกงของเราด้วย หอมเจียวนะคะ ใส่ลงไปเลย ใครจะชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครชอบก็ใส่ลงไปเลยค่ะ